เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆสภาพดี พร้อมอยู่ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ สวยสะอาด สดได้ผ่อนได้ครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง บ้านหลังใหญ่ๆ ใหม่ๆเลยนะครับ มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ตกแต่งให้พร้อมอยู่ ทำสนามหญ้าให้พร้อม ภายในก็พร้อมอยู่ครับ ห้องครัวกว้างมากๆ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบ มีเพื่อนบ้านนะครับ ติดถนนลาดยาง เดินทางสะดวกสบาย เปิดร้านค้า ร้านขายของ ขายก๋วยเตี๋ยว ชาไข่มุกกันได้ครับ อยู่อาศัยก็เหมาะ เดินทางสะดวก ถนนลาดยาง รถวิ่งสวนกันได้สบายๆครับ ในราคาเพียง 1,790,000 บาทเท่านั้นเอง รายได้ 18,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้แล้วครับ แปลงนี้อยู่นิคมพัฒนา ท่านใดสนใจกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง อยู่จังหวัดระยองครับ แปลงนี้สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ